เรามาร่วมด้วยช่วยกันนะฮะทั่วไทยบายโกดำมาที่มูลนิธิปากน้ำโพประชานุเคราะห์ วันนี้ได้ข่าวว่าจะมีการมอบสิ่งของให้กับ ผู้ที่มีความเสี่ยงสูงถูกไหมฮะ ซึ่งได้กลับมาจากกรุงเทพบ้างมาจากต่างจังหวัดบ้างเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องนี้อยู่นะครับเพราะจะได้รู้เรื่องครับ
สิริวัลดวงรัตนประทีปนะคะเป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองตอนนี้ได้รับภารกิจนะคะในการดูแลผู้กักตัวที่มีความเสี่ยงสูงสัมผัสกับผู้ป่วยแล้วก็เดินทางกลับจากต่างจังหวัดแล้วก็มีผลตรวจ PCR สวอบครั้งแรกเป็นลบนะคะก็มากักตัวทั้งหมด 14 วันนะคะที่จะดูแลในการกักตัวก็จะมีอาหารให้ครบ 3 มื้อแล้วก็จะมี การตรวจให้สวอปอีก 2 ครั้งแล้วครบ 14 วันก็จะได้รับใบกักตัวในการกลับบ้านเป็นใบรับรองในการกักตัวครบ 14 วัน
ท่านประธานครับเกี่ยวกับวันนี้ที่มอบเป็นกิจกรรมองค์กรของเราถูกไหมครับ ครับวันนี้เป็นกิจกรรมของมูลนิธิปากน้ำโพประชานุเคราะห์ เกี่ยวกับที่จะมอบสิ่งของอะไรให้กับใครยังไง
ครับ กราบเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับตอนนี้นะครับเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของมูลนิธินะครับเพราะว่ามูลนิธิเองเนี่ยเป็นองค์กร ของการกุศลนะครับเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์อยู่แล้วนะครับในส่วนที่เกิดประโยชน์กับส่วนรวมนะครับมูลนิธิก็ยินดีที่จะช่วยเหลือนะครับในขณะนี้ได้ทราบว่าทางโรงพยาบาลสนามของเรานะฮะที่เป็น hospital นะครับที่บริเวณโรงแรมเบเวอรี่ฮิลล์ของเราเนี่ยยังมีการขาดอุปกรณ์บางอย่างที่จำเป็นในการใช้งานนะครับเราได้ทราบก็ ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็พยายามไปจัดซื้อจัดหามาเพื่อให้ เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับเพราะว่าได้ทราบว่ามีความขาดแคลนในช่วงนี้อยู่นะครับทางมูลนิธิก็ยินดีให้การสนับสนุนครับ
ครับนี่คือคณะรอง กรรมการมูลนิธิปากน้ำโพประชานุเคราะห์นะครับเป็นรองประธานทั้งหมด ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมาร่วมมอบด้วยกัน ส่วนนี้ก็เป็นนายกสมาคมจีนเตี้ยอันด้วยนะครับของจังหวัดนครสวรรค์ แล้วก็เป็นรองประธานของมูลนิธิปากน้ำโพประชานุเคราะห์ ครับนี่ก็คือเป็นชุดนะเป็นชุดที่ เวลาเราจะเข้าไปจุดเสี่ยงเนี่ยเราก็จะต้อง ใส่ให้ครบมีทั้งเท้า ถุงเท้านะครับมีทั้งชุดทั้งหมด